สวัสดีวันหยุดค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่แสนร้อนฝนไม่ตก อากาศก็อบอบตุนตุนนะคะ คุณผู้ฟังดูแลสุขภาพแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆเผื่อนางฟ้าด้วยนะคะ วันนี้ก่อนที่นางฟ้าจะไปเปิดไพ่ส่วนตัวที่ เอฟ ซี Book มานะคะ เอฟ ซี น่ารักมากเลยบอกว่านางฟ้าแบบ สี่สี่สี่ เนี่ยยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะ ได้เลยค่ะ ปีหน้าอาจจะแบบว่า สี่เก้าเก้า อะไรเงี้ย สี่ห้าห้า อะไรเงี้ย แล้วแต่เนาะ แต่ว่าจากวันนี้จนถึงสิ้นปีก็ สี่สี่สี่ สิบ คำถาม หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ มาค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก Subscribe นางฟ้าว่าเดือนนี้จะตั้งใจทำคลิปจะได้ สามหมื่น ซับเร็วๆนะคะ แม่รอดูผลงานอยู่ค่ะ คุณแม่ทางอยู่ทางไกลรอดูผลงานอยู่อะไรเงี้ย มาค่ะ ตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นมองคุณเช่นไร คุณเป็นแบบไหนในสายตาเขาณตอนนี้นะคะ อ่านกันไปทีละใบตามสไตล์ช่องนางฟ้า ถ้าหากว่าใครที่ฟังแล้วสบายใจฟินก็กลับมาฟังคลิปอื่นๆในช่องนางฟ้าให้ด้วยนะคะ แต่ว่าฟังแล้วไม่ถูกจริตก็แนะนำไปฟังช่องอื่นได้ค่ะ มีช่องเปิดไพ่บนจักรวาลนี้เป็นร้อยๆพันๆช่องทั้งต่างประเทศและในประเทศเอาที่คุณผู้ฟังสบายใจนะคะ มาค่ะ ณ ตอนนี้เขาคุณเป็นอย่างไรในสายตาเขานะคะ คุณเป็นยังไง นึกถึงหน้าเขา นึกถึงบริบทในความสัมพันธ์ โอ้ คุณดูรวยค่ะ คุณดูเลิศเชิดหยิ่ง คุณดูรวย ดูมีอันจะกิน กินคนเดียว เดินคนเดียว เที่ยวคนเดียว คุณดูแบบ no สน no care ชีวิตดีอะ ภาระก็คือแฟน คุณไม่อยากมีแฟน ตอนนี้เขามองว่าคุณหวงแหนพื้นที่ส่วนตัว รักอิสระ มีความสุข ออร่าบรรเจิดนะคะ ทางของคุณที่เดินตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเข้ามาร่วมทางกับคุณจังเลย ถ้าคบกับคุณออร่าความเลอค่ารักชูของคุณนั้นน่ะ มันคงจะหนุนนำ support ให้บารมีเขากระเตื้อง ดูรวย ดูมีค่า ดูเลอค่าเช่นกัน ตอนนี้มิว่าเขาจะคบกับคุณหรือไม่ได้คบกับคุณแล้ว พลังงานคือคุณดูรักชู ดูแพง ดูแบบมีคนที่แบบว่า เออ อยากจะจีบ อยากจะให้ค่า อยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตอนนี้คุณอาจจะแบบผอมลงในสายตาเขา คุณสวยขึ้น คุณดูแบบ เป๊ะเวอร์ เขามองว่าคุณเนี่ยเป๊ะเวอร์ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ สาวธาตุดินราชินีถือเหรียญ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นแบบมงลงอะ เดินไปไหนแล้วแบบทำไมถึงออร่าสว่างวาบขนาดนี้ ไม่รู้ว่าคุณมีเงินมีทรัพย์สินมากมายแค่ไหน แต่ว่าคุณแพงจากข้างในอะค่ะ เขารู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมช่วงนี้คุณแบบหุ่นดีขึ้นผิวพรรณอร่างช่าง ดูมี curve ดูแบบหน้าเป๊ะ คุณไปทำอะไรมานะ หรือคุณได้ยาดีตัวไหนมา เอ๊ะ หรือมีป๋าสปอร์ตใจดีระดับ too big too big แบบเปย์ money เงินตราหรือว่าออกค่า ทำหน้าทำตัวให้คุณหรือเปล่า ช่วงนี้เขามองว่า accessory ที่คุณใส่หรือว่าสิ่งที่คุณทำนะมันดูดูแพงๆแหละเธอ แต่ตอนนี้ฉันก็ได้แอบมองเธออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เขารู้สึกว่าคุณระวังตัวด้วยนะ ถ้าหากว่าคุณจะไป เกี้ยวพาราสีหรือว่าไปแบบว่าวุ่นวายกับขายปลาช่อนกับคนรวยระดับซอสปอร์ตหรือป่าสปอร์ตใจดี ระวังตัวด้วยนะคะ เขาอาจจะมีภรรยาสามีอยู่แล้วหรือเปล่า แต่เขารู้ว่าคุณมี skill ในการเล่นแร่แปรธาตุกับพวกหัวงูสละตะเหล่านี้อยู่แล้วค่ะ เขาเลยรู้สึกว่าเออปรบมือให้เธอนะ เธอเก่งมากเลย เธอดูดีมาก เพื่อนๆฉันเห็นเธอในโซเชียลแล้วก็บอกฉันว่าแบบอิจฉาจังเลยที่เคยคบกับเธอหรือเป็นแฟนกับเธอณตอนนี้ ตอนนี้เขามองคุณรวย แพง สวย ผอมลง ดูดีขึ้น กรอบหน้าชัด จมูกโด่งอึมขึ้น เขามองว่า เอ๊ะ หรือว่างวดที่ผ่านมาคุณแอบถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่แล้วไม่บอกเขาหรือเปล่านะ คุณยิ่งแบบเป็นพวกแบบเชิดไม่โพสอะไรไม่อวดรวยด้วย แต่แบบเห็นคุณตัวเป็นๆแล้วรู้สึกว่า เธอเดินมาสว่างวาบเลยนะ เธอเหมือนแบบว่า อื้อหือ เอาถุงน่องคลุมตัวมาเลยเนียนขาว แล้วก็ดูแบบ โอ้โห แบบขนาดหน้าสดยังสวย ตอนนี้เขามองว่าคุณรวยขึ้นสวยขึ้นแล้วก็ perfect มากๆเลย แล้วมันทำให้เขารู้สึกปาดน้ำลาย โอ้ ถ้าได้มาแบบว่าเดินกางร่มถือกระเป๋าพาคุณไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ คงจะฟินน่าดู ได้ควงคุณเอามือสอดแทรกเข้าไปในเอวคุณคงจะแบบฟินน่าดูเลย คุณกับเขาอาจจะเกิดเกิดธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะคะ คุณอาจจะเป็นตัวแม่ตัวมัมในองค์กร หรือคุณอาจจะเพิ่งไปทำอะไรโพสอะไรในโซเชียลคุณเลยดูแบบดูแพงมากเลย นั่งเครื่องบินก็ดูแบบว่าโอ้โหแบบ สายการบินเลิศๆอะไรอย่างเงี้ย กินอะไรก็รู้สึกว่าแบบดูเป็นแบบเยี่ยมเยี่ยมยอดยอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเลยรู้สึกว่า มีป่าเลี้ยงอยู่หรือเปล่า มีซอสสปอร์ตใจดีสายเปย์เลี้ยงหรือเปล่า หรือเพิ่งจะถูกรางวัลใหญ่ขายที่ขายทองมาหรือเปล่า คุณดูรวยในสายตาเขา เขาเลยรู้สึกว่าเธอจ๋า เราอะแอบมองแอบส่องแล้วก็ปลื้มเธอมากๆเลย ดูสิเก้าเหรียญ มีพลังงานของคนเกิดธาตุดินพฤษภกันมังกร ราศีกันพฤษภมังกร มองว่าอิสระที่คุณใช้ชีวิตที่คุณมีมันช่าง luxury ดูพรีเมียม <coughs> ได้อัปเกรดสิ่งนั้นสิ่งนี้บ่อยๆ หรืออาจจะเป็นคนเกิดธาตุดินพฤษภกันมังกรราศีกันออกมาชัดเลขเก้าอาจจะเกิดเดือนเก้าอยากจะแบบว่าร่วมนั่งไฟไปทำบุญไปพาคุณดินเนอร์หรืออยากจะกลับมาหาคุณเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบเขาก็โสดเช่นกันมองดูคุณเนืองๆแล้วรู้สึกว่าแหม ตั้งแต่แบบว่าเธอกับฉันได้รู้จักกันเนี่ย ความรวยความแพงความดูแบบมีชาติตระกูลของฉันหรือเธอเนี่ย มันกลมกล่อมมันเข้ากันได้ดีมากๆเลย เขาเลยรู้สึกอยากจะ take action หาคุณ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรปลื้มชื่นชมประทับใจอยาก take action หาคุณใน เก้า ชั่วโมง เก้า วันนี้หรือภายในเดือน เก้า อาจจะมีการกลับมาของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ขอเดทดินเนอร์หรือเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณแล้วก็เปย์ทุ่มเทให้คุณแข่งกับป๊าป๋าซอซอเหล่านั้นนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ออร่าคนเรานะคะ เรียกความสุขกลับมาหรือเรียกความสุขใหม่ๆกลับมาได้เสมอ รูปที่คุณโพสต์ รอยยิ้มดูสิ รอยยิ้ม แววตา เอ่อ ทรงผม หรือชุดที่คุณใส่มันทำให้เขารู้สึกแบบ น่ารักจังเลย taste ดีจังเลย ทำไมเธอ taste ดีจังเลยอะจ๊ะ baby ของฉันนะคะ ดินพฤษภกำลังกันมังกร เก้า ชั่วโมง เก้า วัน หรือภายใน เก้า กันยานี้จะกลับมาหาคุณหรือถ้าเขาอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วอาจจะชวนกันไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยวต่างจังหวัดภูเก็ตเชียงใหม่ สงขลาพัทยาหัวหิน เป็นทริปสั้นๆ หรือทริปยาวๆก็ว่าไปบางคนอาจจะได้ไปญี่ปุ่นสิงคโปร์เกาหลีเซี่ยงไฮ้เลยนะคะ ไปต่อนะคะ <coughs> คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขาดูซิโอ้ High Priestess เธอดูสวยลึกลับ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินหรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข สิบเอ็ด สิบเก้า สิบห้า สิบสาม นะคะ หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม มีเลขหนึ่ง เลขห้า เลขเก้า เลขสาม คุณกับเขาอาจจะเกิดเดือนมกรากันยา มีนานะคะ พฤษภา คุณกับเขาอาจจะแบบว่ามีความแบบส่งความรักความเสน่หาให้กันทางจิตวิญญาณ คุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันในโซเชียลแล้วเขารู้สึกแบบทุกๆครั้งที่เห็นคุณโพสต์ทุกๆครั้งที่เห็นรอยยิ้มหน้าแบบที่สวยแบบคุณอาจจะเป็นคนหน้าสวย ตาสวย จมูกโด่ง ริมฝีปากอวบอูม มีชามที่หน้าผาก คุณอาจจะเป็นคนที่มีไฝตรงกลางหน้าผาก หรือมีไฝตรงจมูกริมฝีปาก เขาอยากบอกว่าทุกสิ่งอย่างเธอรู้ไหม เธอทำให้ฉันแบบสะกดเหมือนต้องมนเลยนะ เขานะคะ เวลาที่มองรูปคุณหรือได้เจอคุณใกล้ๆนะคะ เขารู้สึกเหมือนคุณอะมีเหมือนแบบเสน่หามนตราที่สะกดเขา หน้าของคุณมันฉ่ำ มันเยิ้ม มันมีบารมี มันดูแบบร้ายกาจ มันดูแบบทำให้เขาสยบได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้าตาเป็นอาวุธ เขายังบอกว่าตอนนี้นอกจากหน้าตาที่เป็นอาวุธของคุณแล้ว เขาตกหลุมรักไลฟ์สไตล์ หรือ life purpose หรือ passion ที่คุณมีด้วยนะคะ คุณดูเป็นคนที่เยี่ยมยอดกระเทียมดอง perfect สุดยอดเลย ในสายตาเขาตอนนี้นะคะ ราศีมีนกันมังกรพฤษภนะคะ วันจันทร์ วันศุกร์ วันพุธ วันอาทิตย์ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ธาตุดินนะคะ ใจร่มๆเมื่อวานลงธาตุน้ำไปแล้ว แล้วก็ลงธาตุไฟธาตุน้ำไปแล้ว วันนี้จะจัดให้ธาตุดินมาค่ะ คลิปสั้นๆ ตอนนี้คุณดูเป็นอย่างไร เป็นเช่นไรในสายตาเขาแปดเหรียญคุณดูขยัน คุณดูทำอะไรก็เป๊ะ คุณดูแบบไม่ว่างเลยอ่ะ คุณดูแบบทำงานเก่งมาก คุณเอาเวลาไหนพักผ่อน คุณเอาเวลาไหนไปคาเฟ่ไปทำบุญนะ ทำไมคุณถึง balance ชีวิตได้ลงตัวมากเลย คุณได้นอนบ้างหรือเปล่า เขาเป็นห่วงคุณนะคะแปดเหรียญก็ยังเป็นดินพฤษภกันมังกร เขาอยากบอกว่าคุณดูเป็นคนที่ขยัน ก็ไม่แปลกที่คุณดูรวยดูมีตังค์นะคะ คุณดูเป็นคนที่โสด แล้วก็ดูเป็นคนที่เหมือนแบบเก็บบางสิ่งบางอย่างไว้ในจิตวิญญาณ บางครั้งความเหนื่อยคุณอาจจะไม่เคยโพสต์ คุณอาจจะไม่เคยเออบอกเล่าเรื่องราวความ toxic ทุกข์ใจอะเดินชนโต๊ะ เตะขอบเตียง ตกท่อใดๆคุณอาจจะไม่ได้เล่า โดนบี้ตูด โดนขูดรถคุณอาจจะไม่ได้เล่า แต่คุณอาจจะเล่าแต่สิ่งดีๆ เอาวันนี้ไปทำบุญมานะ นั่งเครื่องไปไหว้รุ่นพี่ หรือคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า แล้วเขาเลยรู้สึกว่าเธอน่ารักจังเลย เธอเอาเวลาไหนไปนู่นไปนี่นะ เธอได้นอนพักผ่อนหรือเปล่า ส่วนฉันเนี่ยนอนจุ้มปุกอยู่บ้านดูเธอทั้งวันเลย โพสต์เยอะๆเลยนะจ๊ะ คุณดูเป็นซุปตาในสายตาเขามากๆเลยตอนนี้ แค่มองเห็นรอยยิ้ม เห็นแววตา ริมฝีปาก หรือถ้าหากว่าคุณโพสต์เป็นคลิปนะ เขาอยากบอกว่าเออ เสียงเธอเนี่ยมาสิงอยู่ในหัวฉันทั้งวันเลย เสียงคุณเนี่ยไปสิงในหัวเขาทั้งวัน ว่าแบบฟังนางฟ้าทุกวันแล้วนะคะ แต่ว่าความรู้สึกที่มีกับคุณเนี่ย คุณอาจจะเคยอ้อนเขาเรียกเขาที่รัก darling baby พี่หมี ใดๆก็แล้วแต่หมูอ้วนอะไรเงี้ยคำว่าแบบพี่หมีหมูอ้วน darling ที่รักมันแบบไปสิงในหัวเขานะคะ คุณดูเป็นคนที่เขาเสพติด คุณเป็นยิ่งกว่าคาเฟอีน คุณเป็นยิ่งกว่าไข่เจียวหมูสับที่เขากินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ กินได้ทุกวันเลย คุณดูเป็นแบบนี้เลยในสายตาเขาเป็นอาหารที่ธรรมดาแต่ว่าไม่เคยเบื่อเลย คุณดูเป็นคนที่มีเสียงกังวานเพราะเสียงออดอ้อนสนิมสร้อย skill ในการแบบว่า อ้อนของคุณเนี่ยมันทำให้เขาแบบโอ้อยากไปหาอยากไปด้วยอยากเกาะแกะ เขาเสพติดคุณมากเลยนะคะ คุณดูเป็นคนที่แบบโอ้ยห่วงจังเลย ไม่อยากให้ใครมายุ่ง ไม่อยากให้ใครคุยกับคุณเลย อยากให้คุณแบบ ระวังตัวแบบรู้ออกอะว่ามีคนชอบคุณมากมายข้างไกลเคซี่คุณมากมายแข่งกับเขา คุณดูเป็นคนที่ทำให้เขาเหนื่อย บางครั้งเวลาที่แบบมีคนมาจีบมาชอบมาเตาะมา กระซิบกระแสะคุณน่ะมันทำให้เขา หัวร้อน ใจร้อน หึงหวงห่วง แล้วก็มีความกังวลกลัวว่าคุณจะมีใจหรือว่าปันใจไปให้บุคคลเหล่านั้นนะคะ คุณดูเป็นแบบนี้เลยในสายตาเขา เป็นคนที่เขาหึงหวงห่วงแล้วก็ ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ ไม่อยากแชร์คุณกับใคร อย่ายิ้มให้ใครนะ ถ้าเธอออกจากบ้านเธอยังใส่แมสอยู่ไหม ใส่แมสด้วยนะ ใส่หมวกใส่แว่นกันแดดไปเลย อย่าให้ใครเห็นแววตาความฉ่ำเยิ้มกระระยิบระยับของเธอนะนะคะ ความดวงตาสวยใบหน้าสวยของคุณน่ะ ใครต่อใครเห็นแล้วก็แบบว่ามีความแบบสตันน่ะ คุณดูเป็น